สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องปู่สุกนครับสวัสดีครับพี่อ๋อยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับน้องพงษ์ครับ
สวัสดีครับผม
อ่ะมื้อนี้ไม่เห็นยังครับน้องพงษ์ครับผม
มาจุดบั้งไฟครับผม
บั้งไฟโบกนะครับเนาะพี่น้องเฮา
บั้งไฟโบกขนาดหนึ่งกิโล
หนึ่งกิโลนะครับเนาะ
สี่คูณสี่ครับผม
กับกับสี่คูณสี่
ครับผม
เอาพี่อ๋อยว่าต่อแหนะครับผมนี่ครับ
สี่คูณสี่ครับผม ของที่เขาเฮ็ดดังใน TikTok นะครับช่วงนี้ก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งครับผม
ครับผม ครับผม
เอามาแข่งกับน้องพงษ์นะครับเป็นบั้งไฟขนาด
ครับผม
หนึ่งกิโลกรัม
อันนี้จะเป็นบั้งไฟโบกเนาะครับเนาะ
แมนครับบั้งไฟโบก
บั้งไฟโบกสี่คูณสี่นะครับพี่น้องเฮา
สี่คูณสี่หน่อยครับบั้งน้อยกับบั้งใหญ่นี่
ครับผม
ผมคิดว่าผมสิชนะคือเก่าแล้วครับผม
รู้สึกบางแง่นะครับมือร้ายกว่า
นี่ งานน้องพงษ์มาบางไงนี่ได้เปรียบนะมือหลายกว่าครับผม
อ่า แมนบ่ครับ
เอาหลบรถนะครับผม
อันนี้น้องพงษ์มันจะจักเปอร์เซ็นต์ครับเนี่ยครับ
มันจะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่ขึ้นบ่ครับเนี่ย
ขึ้นแน่บ่ครับ
บ่ขึ้นครับเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
บ่ขึ้นนะ <laughs> เอาถ้าเบิ่งกันครับพี่น้องเฮา
เอาที่จุดบางน้อยก่อนนะครับผม
ครับผมเอา
รอรับชมได้เลยครับผม
อ่าโอเคครับน้องพงษ์เป็นตากล้องนะครับเนาะ
โอเคครับผมครับเอา
เอาเดี๋ยวผู้ใดจับเวลาว่าเดี๋ยวต้องมีคนจับเวลานะครับผม
เอาบางใหญ่ไปไว้ก่อนเขาสันเอา
บางน้อยนี่เปิดประมาณสองร้อยวินะครับเนาะ
เปิดสองร้อยวิถอยครับ
สองร้อยวิ <laughs> เอาสองร้อยนะครับราคาที่สองร้อยเพียงๆนะครับผม โอเคครับปลอดภัยนะครับรอบแก้ม
นี่เฮ็ดนะครับนี่
นี่ยัดไว้ครับผม
ดูใบน้อยขีดตมโอเคบ่มีปัญหานะครับผม
ยัดไว้ให้มันบ่ขึ้นครับ
อ๋อ
ตัวสิสิได้ต่อให้น้องพงครับผม
อ๋อ
เพราะว่าจังไดก็แตกอยู่แล้วบางนั้น
อ๋อ คือว่าซั่นเนาะครับ
<laughs> เอากาแฟให้
มั่นใจเปอร์เซ็นต์ครับ
มันใจเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับผม
เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะ
อีกสองเปอร์เซ็นต์เอาไว้แตกซะ
เอามาเบิ่ง
ครับ
<laughs> เอามาพบมาพอกันเลยครับผม
กันครับผมเดี๋ยวจับเวลาก่อนจับเวลาก่อน
จับเวลา รอตากล้องก่อนนะครับผมอ่าขนาดที่รอตากล้องนะครับผม ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับเม่นกันมาได้เลยนะครับว่า บั้งน้อยของเขาเนี่ยสี่คูณสี่สี่ขึ้น หรือบ่ขึ้น หรือสิสู้ค่าห้านนะครับผม หรือสิได้เวลาจากวีครับผม สามารถเม่นได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม อย่าโกงกันนะครับผม อ่ะ
พร้อมไหมครับผม
พร้อมแล้วครับผม
เอาขอให้ทีมงานนะครับบนฐานเป็นของพี่อ๋อยนะครับเนาะซื้อบังไฟซื้อมายังครับ
อ่า แม่นครับผม อ่า บ่ทัน
คิดบ่ทันนะครับเนาะ
เท่าขอรอก็ได้เนาะ
ข้าวขอหลอดได้มาใกล้ๆกันครับพี่น้องนี่ครับผมบังน้อยแห้งนะครับพี่น้องเฮา
แม่นครับผม
นี่นะครับผมเป็นบังไฟขนาด
น้องน้องสิบหกครับ
น้องสิบหกซีคูณซีนะครับเนาะ
ครับสี่สี่สิบหกครับผม
ซีซีเอาน้องผมเอา บังเนาะบังนี่ซื้อน้องซีซียังเกาะ
สี่สี่สิบหกครับ
ซีซีสิบหกนะครับผมเดี๋ยวจะพึ่งนะครับผม
แม่นครับ สูตรคูณกับมาครับงานเนี่ย
บนฐานเป็นของน้อง ซีซีสิบหกนะครับผมพร้อมแล้วขอให้ทีมงานน้องซีซีสิบหกจงส่งดีส่งหมานสามสองหนึ่งจุดได้ครับผม
แม่นครับผม โอ้ลมแห้งครับพี่น้อง
เย็ดยากนะครับผม
เอาละครับผม
เอา
น้องซีซีสิบหกครับผม
เห็นว่าขึ้นรู้เรื่องครับ
เบิ่งกันครับผม
ตอนนี้มือกำลังเขา นั่นนะครับ
โอ้ย โอ้ขึ้นพี่น้องขึ้น
โอ้
เห็นอยู่พี่น้องเห็นอยู่สูงนะครับสูงนะครับโอ้
หนักครับหนักลองนี่หนัก
หนักหัวครับหนักหัวโอ้เสียบลงมาตรงๆเป๊ะ
ว่าแต่ละมอง
เป๊ะ
โอ้ย
พี่น้องโอ้
จักวีครับ
ได้สิบสองวิครับ
โอ้ยชนะขาด
ได้สิบสองวิครับน้องสี่สี่สิบหกครับ
ไปนะครับความรู้สึก
โอ้อันนี้ อ้อยเงี้ยไว้ครับอ้อยเงี้ยไว้
โอ้ยเยี่ยมไปเลยครับเนาะ
แมนครับผมคิดว่าบางไงจึงได้กระแตกครับ
โอ้ย
สี่สี่สิบหกแต่ว่าสู้แห้งได้ห่านเขาสัตว์เนี่ยอยู่ด้วยแผ่น
อ่า
หาแนวมาล็อกห่านจังหน่อย
ผมว่าหูมันยังอยากใหญ่แน่ครับผม
เมียนครับผมเอาแต่เบิ่งกันที่เป็นยังไง
รอบหน้าเดี๋ยวสิมีแก้มือมาให้เบิ่งอีกนะครับผมมา
เดี๋ยวเราความร้อยเปอร์เซ็นต์ละใส่กับกล้วยมาจุดให้เบิ่ง
ครับ
น้องพงเอาน้องพงโซ่จับจุดนะครับผมเอา
นอนได้ครับ
ใช่ครับผมเอาพี่อ๋อยจับจุดน้ำนะครับผมอยากจับจุดด้วยกัน
จับเทละซีบ้างเลยได้ป่ะ
จับเทเลซีบังกันเสร็จแล้วครับพี่น้องเอา น้องซีซีสิบหกก็ขึ้นไปแล้วครับพี่น้องเมื่อกี้ครับ ลมแห้งนะครับพี่น้อง บัวติดนะครับผม ติดแล้วติดแล้ว แจ๋วสู้ใส่กันเลยครับพี่น้อง
เดี๋ยวสิมอดช่วย
บัวติดมาไม่เป็นคนจุดเห็นไหม นี่นะครับผมจะเป็นคนจุดให้นะครับผม โอ้ยไฟมันคอยตัวเนี่ย
โอ้ใจเย็น
<laughs> กดแห้งครับพี่น้องเอาติดแล้วครับติดแล้วครับ
เดี๋ยวแล้ว
สองบังพร้อมกันนะครับพี่น้อง โอ้ขึ้นดีนะวะโอ้โถ โอ้โถขึ้นดีแห้ง จับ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  บ่กล้าจับ
ตั้งแต่กันชนะครับตั้งแต่กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจับทุกอย่างได้ปะ
เอาเอาแบ่งกันคนละบ้างนะครับผม
ตั้งแต่กันชนะนะครับผม
เอาจุดจุดจุด
เอาเดี๋ยวผมจับให้ครับ
ครับผมโอเคครับผม น้องสี่สี่สิบหก ทีละบังทีละบังเข้าทีละบัง น้องพงเข้า บังนี้น้องพงเปิดจักวิครับผม
สามวิ
สามวิ เปิดหน่อยพี่แท้ เบิ้งกันครับผม เออโถปัดโถเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
โอ้ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว
โอ้โอ้โอ้ โอ้ขี้ฝาดำๆคุณพี่น้องครับผม
เออ
ยังบอลงนะครับผมพี่น้อง
จากลงมาลงแล้วครับเรียบร้อยแล้ว คือดับเนาะ
โอ้มันบริดับไปนี่ดิ
โอ้เอ้ยเห็นเอาตัดเอาเด้อ
เอา ครับไป
มาเบิ่งกันครับพี่น้องเอาอีกเบิ่งหนึ่งน้องผม
ครับผมพี่น้องอันนี้จะเป็น กาบกล้วยรุ่นโอเพนนะครับผมพี่น้อง
อ่าโอเพียนมาได้เลยครับมาได้ทุกขนาดครับผม
ผู้ใดอยากแข่งกับมาร่วมครับพี่น้อง
ยินดีต้อนรับครับ ผู้ใดอยากมาเที่ยวเรียนมาได้เลยครับผม
อ่าพี่น้องไปแล้วเออเด้อ
สุดยอดครับพี่น้องโอ้ไหลดีครับโอ้ไปแล้ว
ส่องกล้องก่อนบ่เห็นพี่น้องส่องกล้อง
สุดยอดสุดยอดครับสุดยอด
บ่ครับเห็นบ่ดิ
เออ
สีฟ้าขาวๆพี่น้องพ่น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 
เอาไปไหมแล้วพี่น้อง
โอ้ย
เฮ้ยเป๊ะ
สุดยอดเลยพี่น้อง
สุดยอดครับผม
น้องพงยอมบ่ดิ
เอาน้องพงครับที่นี่น้องพง
ต้องรอเบิ่งบังนี่ครับผม
ต้องรอ ต้องรอเบิ่งแล้วครับเนาะ ติดบ่
เอา เดี๋ยวคนละบังนะครับผมสิได้รู้กันนะครับว่า
ติดแล้วพี่น้องติดแล้ว เดี๋ยว ผมจะส่องกล้องนะพี่น้องมันขึ้นขึ้นสูงแห้ง
อ่า
ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว
โอ้คนของผมไปแบบแห้งๆนะครับผม
อยู่ได้แล้วพี่น้อง
เอา
ขาวพี่น้องพี่น้อง
ครับผม ขาวขาวลงมา ฟ้าค้ำๆแล้วครับผม
ฟ้าขาวปนดำพี่น้องฟ้าคำคำ
เอา
ขึ้นนั่งใต้พี่น้อง
เป็นยังไงครับน้ำหนักเบาวะครับ
น้ำหนักก็ถือว่าสุดยอดนะพี่น้องครับผม เอาเบิ่งของพี่อ๋อยครับผมบังปิดท้ายรายการของมือนี้บังไฟกับกล้วยแล้วก็
บาง อ่า
เข้าแล้วครับเอาหางเอานะครับหนักหาง
แล้วก็รุ่นบังไฟบกเงี้ย
บ่ทวงหางไว้นะครับอันนี้
เอาทวงหางเอาล่องมึงครับล่อง
แม่น เป็นการทวงหางนะครับผม
ขึ้นมาแล้ว แพ้มูอีกแหละ
เป็นการทวงหางนะพี่น้องเป็นยางฮัดอยู่หางนะครับนี่ครับผม เอาแล้วพี่น้องครับผม
นี่ครับหางครับ
หางยางทวงนะครับมาเบิ่งกันครับผม
อ่า ทวงหางให้มันนอนลงนะครับผม
นอนแทบบางนี่คิดว่า ไปพี่น้องเบิ่งกัน ไป
โอ้ย โอ้ยบังบังไปทางไกล
ไปทางไกล
แพ้มูแพ้มู
ไปทางไกล
มูสู่ทีมงานเสียเขียว
โอ้ยบ่เป็นหยังครับผมต่อให้น้องพงแล้วนะครับสิบสองวิครับผม
ฮะ ฮะ พี่หอยว่าตอนนะครับเนาะ
อ่า
สีสู่ทีมงานเสียเขียววะนะครับมือนี้
เนี่ย มาเบิ่งกันนะครับพี่น้องเฮา
แม่นครับผม เขียวเจอแดงนะครับอ่า
เอาเบิ่งกันเลยครับ
ไอ้แดงกับไอ้เขียวนะครับมือนี้
เอ๊ะ ฮะ มาเบิ่งกันครับพี่น้องเฮาตอนนี้น้องพงกำลังตกแต่งนะครับบนฐานครับพี่น้อง
เป็นยังไงนะครับหานสิบพังหานสิบ
ตกแต่งบนฐาน เดี๋ยวหันไปทางพี่หันไปทางพี่
เป็นตาห้างนะครับ เอาน้องพงเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้จัดการ
นี่นะครับผมพี่น้องเฮา ตอนนี้พี่อ๋อยนะครับพี่น้องกำลังแต่งตัวนะครับน้องพงโอเขียนแท็กนะครับเพียงใดครับทำใดครับเนี่ยครับ ไงเติมนะครับพี่น้อง โอ้โหเอาแบบนี้จับได้ตรงรู้จับได้ตังเนาะฮะ ถือว่าสุดยอดนะครับผมน้องพงเคยเห็นว่าครับบางไงแบบนี้ครับบังไฟบก
บังที่สองครับ
บังที่สองเนาะงวดก้อนนี่ซ้ำนี่บ่
บางบางแรกเป็นยังไงครับผม
บังบังแรกอะใหญ่กว่านี้น้อยนึงครับ
ใหญ่กว่านี้หน่อยนึงมันแตกกันเนาะแม่นบ่ครับ
ครับบังนั้นแตกครับ
ครับผมมาเบิ่งบังนี่กันนะครับผม น้องพงคิดว่าบังนี่สิขึ้นจักเปอร์เซ็นต์ครับเป็นเปอร์เซ็นต์การขึ้นจักเปอร์เซ็นต์ครับนี่
เปอร์เซ็นต์การขึ้นบ่ครับผม
อันนี้ไอ้แก่มาเลยเต็มที่เนาะอีหลีบังเนี่ย
ผมคิดว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์แตก
ขึ้นนี่แหละครับ
<laughs>
อีก อีกอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นบ่ครับ
อีกยี่สิบเลยครับ
ครับผม
สิบเปอร์เซ็นต์บ่ขึ้น
เนี่ย
อีกสิบเปอร์เซ็นต์แตกครับผม
เอออีกสิบเปอร์เซ็นต์แตก
ครับผมต้องแบ่งไว้หลายๆเปอร์เซ็นต์ครับ
เอา สมมุติ สมมุติว่าถ้าบังไฟบางนี้นะครับผม
นะ
บ่แตกน้องผม ก็คือสิชนะผมอยู่ดอก
<laughs>
ตั้งแต่ขึ้นได้เนี่ยก็สิบ่สิบสองวิแล้วบ่ครับพ่อแม่พี่น้อง
เออสนามแต่บังไฟกาบกล้วยแล้วครับ
ว้า
มึงไฟกับกล้วยกับสนะแล้วติ
เออสองบังกับสองบังมาครับ
โอ้ยบ่แม่นผมวางยาไว้แล้วบ่ฮะ
นี่เห็นว่าเจอแล้วน้องพงเจอแล้ว
นี่กันนี่ว่าได้จุดนะ
อันเมื่อกี้นี้อ้อยไว้เด้ น้องพงเคยไปยิงหนูบ่
เคยครับ
ก่อนสิยิงยิงหนูเขาเฮ็ดหยังไว้ก่อน
ขั้นสวกครับ
<laughs> โมแมนพี่น้องก่อนสิยิงหนูเขาไปเฮ็ดหยังไปไปเอาเขาไปเฮ็ดหยังก่อน
เอาเอาไป
เอาเข้าไปให้หนูกินครับผม
อ้อยครับเอาไปอ้อย
ไปอ้อย <laughs> เขาเอิ้นว่าอ้อยไปก่อนอ้อยไปก่อนเมื่อกี้เนี่ย
เอาเข้าไปให้อันอ้อยไว้เราคนเฮ็ดหยังครับที่นี่
คนกินเรา
แม่นคนกินเหล้าบ่ได้ไปยิงหนูซ้ำ
เอาแล้วกันยืนข้างบนทางกันใส่ส่งสั้นนะครับ
อันนี้ครับผมอันนูปากแดงอันนั้นนะ
เอาไป
อันนั้นก็เอิ้นว่าอ้อยกันบ่ครับ
โอ้ย
อ้อยคือกันอันก็อ้อยคือกันนั่นนะ
อ้อยอันอิหยังก็ นี่นะครับพี่น้องบั้งไฟโบกก็สิมี โบกมันนะครับแล้วก็สิมีมือหัวด้วยครับผมไว้เปิดหัวนะครับ
ครับผม เป็นมือหัวแบบ
แม่นครับ
ทำเองนะครับพี่น้องเฮาอันนี้ทำเองทุกขั้นตอนนะครับพี่อ้อยเนาะ
ทำเองทุกขั้นตอนครับ
ตั้งแต่ตำมือตำท่านผสมมือเฮ็ดซูแนว
แม่นครับ อ่าถ้าพ่อแม่พี่น้องคนใดนะครับอยากเห็นวิธีขั้นตอนการทำนะครับผม
ครับผม
สามารถเม้นได้มาได้ครับผม เดี๋ยวทางทีมงานสิ มีเวลาสิจัดการให้เด้อครับเดี๋ยวสิ สิ
เดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งนะครับเนาะ
คอยถ่ายให้นะครับผมแม่นครับว่าเฮ็ดจั่งใด แต่ว่าตอนนี้มันคืออยากหลวมแท้ล่ะ
<laughs> จะบ่ได้หาแนวฮัดไว้ดิพี่น้อง
แม่น ผม
หาหญ้าครับยัดไว้นะครับล้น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  <laughs> เกือบล้นพี่น้องเกือบล้น
บ่ได้ยัดดอกครับสิได้มัด
เกือบล้นนะครับพี่น้องเฮา
สิได้มัดเลยครับพ่อแม่พี่น้อง
อืมเราต้องมัดไว้นะครับให้แน่นเลยนะครับ
เอาเทปติดไว้กันเลยครับผมว่า
เป็นจะรุดบ่ล่ะครับไอ้มัดมัดไว้ครับ
มัดก็บ่น่ารุดดอกครับเราก็ใช้วิธีดั้งเดิมครับ
ผมต่อให้บ่ครับเอาเทปติดไว้อีกที
ห่วย หา เคลียร์มาให้แหน่
ต้องหาเขี้ยมัดนะครับพี่น้องเฮา
เอา นี่ก็ได้ครับ ว่าเอา
โอ้ นี่
ค่าก็ได้
ได้ยินแต่เสียงพี่น้อง ป๊าดพี่น้องครับ สามร้อยพี่น้องเห็นจังไง เออ
ไงครับ
ป๊าดดงพงวาแลนเท่าไหร่เมื่อกี้เนี่ย
สองล้อครับ
สองล้อ <laughs> จึงได้กับแลนสองล้อคือเก่าเนาะ
แม่นยังไงก็แล้วสองล้อ
เร็วมาได้กับแลนสองล้อสิมอเตอร์ไซค์พี่น้องปื้นไปเห็นจังไงพี่น้อง
ยิ่งยกล้อหลังแล่นรถ
ยกล้อหลัง
บ่เสริมกันจักหน่อยนะอันมีแต่ขัดกันนี่แหละ อืม บ่ได้จุดแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับ
<laughs>
พาขี้เกียจเด้อครับ
ครับผมเอาพี่น้องครับผมผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องก่อนรับชมให้คลิปจบนะครับพี่น้องเฮาเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นไลค์เป็นแชร์เป็นอ่าเป็นขี้เกียจเป็นมือนำกันนะพี่น้องเนาะเพื่อได้เบิ่งนำกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องเฮา
คลิปม่วนๆจั่งซี้ก็สิ มีบ่ได้ดอกครับคันบ่มีพ่อแม่พี่น้องนะครับมาช่วยกัน
ครับผม แม่นอีหลีครับพี่น้องเฮาพี่น้องก็ซอยกันกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับผม กดติดตามนะครับพี่น้องเฮา
หลายนะ
อยู่นำกันไปโดนๆพี่น้องครับผมเบิ่งนำกันไป
มัดไม่เต็มที่แล้วเนาะครับผม
เอา พร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วครับผม
เอาขอให้ทีมงานพงสายบันเทิงฟาร์มขนาดหนึ่งกิโลจงโชคดีโชคหมานพร้อมแล้วขอให้โชคดีโชคหมานสาม สอง หนึ่งจุดได้ครับ เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว เอาแล้วพี่น้อง
ขึ้นครับพี่น้องขึ้นแท้บ้างนี่ขึ้นแท้ๆแล้ว
เดินกันครับผม นิ่งๆพี่น้องเพราะน้องนิ่งๆครับ ไหนพี่น้อง
รุดนี่ก็ตัวให้ตัวมันเลยแหละครับ
ไป
กำลังเข่านะครับผม
อืม ควรอยู่
โอ้ยเอาจะตกใจเลยพี่น้อง
ไปแล้วปาดปาดพี่น้อง โอ้ ปาด โอ้ ปาดพี่น้อง โอ้ ปาด โอ้พี่น้อง โอ้หลุดแล้วโอ้โคตรสูง โอ้พี่น้องครับเห็นไหมครับพี่หอยครับ
เห็นครับเห็นครับ
โอ้เป็นยังไงครับเบาบ่ครับ
เออกำลังนอนดีนะครับนอนดี
โอ้ ยพี่น้องโอ้ยเสียง
เป็นไงครับ
โอ้ยสุดยอดพี่น้องโอ้ดีกิโลพี่น้อง
นะครับผมเบาเด้อ
เบาดีพี่น้องโอ้
เบาครับเบาเบา
ย
ได้จับไปบ่ได้จับไปบ่
จับครับสามสิบห้าพันพี่น้อง
ชนะแล้วครับซ้ำนี่ก็ชนะแล้วโอ้ย
โอ้ย โอ้ขึ้นดีแห้งพี่น้องโอ้
ยังไม่เห็น
กำลังช่วงช่วงลงมานะครับตีลังกาลงมาแบบซ่าๆแต่เบานะครับเบาแห้ง
โอ้ช่วง โอ้ตาเต็มเบานะครับเนาะ
นี่ครับเรดา
เป็นตกเออเรียดากำลังแย่พี่น้อง
เรดาสุมเทพ
เบานะครับคอยหมุนไปเรื่อยๆนะครับผม
โอ้ไปไกลป่ะครับไอ้
หมุนแบบซ่าซ่าแบบซ่าแบบอีหลีครับผม
โอ้
ตอนนี้ใช่ครับตอนนี้
ตอนนี้อยู่ฟ้าแจ้งๆนะครับผม
โอ้ขึ้นทางพี่น้องโอ้
ฟ้าแจ้งๆนะครับผมอันนี้ครับ
โอ้ย เอ้ย
มองมอง
สุดยอดพี่น้อง
มองฟ้าแจ้งๆกำลังสิลงมาฟ้าดำๆนี่เด้อครับผม
โอ้ดีใจพี่น้องเป็นเที่ยแรกนะโอ้สุดยอดเลย
โอ้ขึ้นดีครับพี่น้อง
เอา
โอ้เบาแห้งครับผม
พี่น้องสุดยอดเลย ตอนนี้ก็เอาแปดชีวิตผ่านไป ได้
สุดยอดครับพ่อแม่พี่น้อง
ได้ร้อยก็โอ้ อ่ะพงสายบันเทิงฟาร์มนะครับ
นี่นี่ครับนี่ครับ
ก็ได้รุ่นกัน
ฝ้าดำๆนี่ครับลงมาแล้ว
ปลาดำๆลงมาแล้วนะครับผม
อ่าฝ้าดำๆเขียนนะครับกำลังลง
โอ้นะครับดำๆครับเป็นแล้วครับ
เนี่ยครับอ่าน้องโพเห็นแล้วครับน้องโพเห็นแล้ว
เห็นบ่น้องพงเห็นบ่ครับ เห็นบ่น้องพง
เห็นอยู่ครับผม
เห็นนะครับแนมไปเด้อสีแน่สีแน่น้องพงเห็นเห็นบ่ครับเห็นบังไฟบ่ครับ
นั่นครับ เห็นอยู่ครับผม
เดี๋ยวซี่ให้เบิ่งแน่ซี่
เจ้าหันหัวพาย
เออเมีย อันนั้นน่ะ
ตรง
เบาดีวะ
เบาเบา
ร้อยสิบเจ็ดพันไปร้อยสิบเจ็ดพันไปพี่น้อง
เจ้า
ร้อยยี่พันไปพี่น้องเอ้ย
เฝ้า ดาว
แพ้ให้แล้วนะครับโดดน้ำบ่เนี่ย
เออเห็นเห็นบ่นี่น้องพงกันเนี่ย
คนแพ้
เอา ตากล้องเป็นยังไงครับผมตามลงไปครับ
เจ้าลงซาซา
เลยอีแตนเหยียบด้วยครับผม เลยอีแตนมาเหยียบด้วยครับผม
เป็นยังไงครับ
สาม สอง
เป๊ะเป๊ะลงไป ร้อยสี่สิบเอ็ดวินาที
โอ้ยสุดยอดครับพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ย สุดยอดครับผมเป็นบั้งแรกนะครับผม
บอกแล้วครับ
บังแรกที่ขึ้นนะครับของทีมงานนะครับ
โอ้ยดีใจแห้งพี่น้อง
สุดยอดครับพ่อแม่พี่น้องโอ้
อ๋อพี่น้องครับผมนี่ขวดน้ำผมเนี่ย
จังหวะออกจากกล้องเนี่ยผมไม่รู้เรื่องหรอกครับเห็นแต่ตุ๊บ
สมมติ
ผมก็บ่รู้เรื่องอิหยังเอ้ยบั้งไฟจากอยู่ไสเห็นแต่ไข่เนี่ยครับกล้องมันเห็นเลือนล่างเนี่ย
โอ้
มันก็ลงมา มันมันสิบ่ตีลังกาลงสินะพี่น้อง
โอ้มันลงอย่างไรครับ
มันสิแบบเบาเบาอีหลีเบาแต่ว่าเบากับแบบดีจังซี่แหม
เออ เอาหัวตักลงโอ้
อ่าซ่าลงอยู่ สักลงหัวสักเนี่ยหางเสียบเนี่ยมันสิเป็นจังซี่เลยแบบเบาเบาแบบเบาอีหลี
โอ้ เออ
อ่าเบาแบบจังซี่เลยเนี่ย
ครับ
แต่ว่าบั้งไฟอันทอเขาปกติมันสิแบบจังซี่เห็นบ่
แมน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 
ลงมาแต่ว่าอันนี้เบาเบาแบบโอ้ย
แมน โอ้เยี่ยมเลยพี่น้องเอ้ากับประมาณนี้ครับฝากพี่น้องไว้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อก่อนสิไปพี่น้องครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดระฆังข้างขวาครับพี่น้องเฮาคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปครับขอบคุณครับผมขอบคุณทุกการรับชมครับขอบคุณครับและสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
สุดยอดเลยพี่น้องนี
เย่
ทีเด็ดเล้ย
เอ้ยครับพี่น้อง
บรรยากาศดีแห้งพี่น้องคุณนะ ฝนตกแท้พี่น้องมื้ออื่นครับผมจุดบั้งไฟขึ้นไปแล้วครับ เจอกันครับ